พรุ่งนี้จะกินอะไร คิดไม่ออก เพชรน้องเพชรเหรอโครงการให้อาหารช้างใช่ไหม มีสิทธิ์นะ Head to Head กับ Beauty with a Purpose ลูกสาว โครงการเลี้ยงลิง ปัจจูดูรักโอปอ ฉันว่าเขาประกวดนางงามเพราะเขาหาเพื่อนนะป้าจูเนี่ย ป้าจูรักโอปอเอาไม่รักเขาจะให้มงเหรอ แม่อัปเดตข่าวแม่สีตางหน่อยไหมเขาไม่ได้ตามแม่สีตางเลยอ่ะ คนก็ช่วยแม่สีตางเยอะอยู่นะ ถ้าหมดวาระจะมีมงจำลองให้ไหมไม่แน่ใจอ่ะแต่คิดว่าเขาน่าจะเอาไปเป็นพิธีกรเหมือนเมแกนยังอ่ะ คิดว่าเขาน่าจะเอาไปเป็นพิธีกรเหมือนเมแกนยัง คิดว่านะ เขาน่าจะเอาไปเป็นพิธีกรเหมือนเมแกนยังอ่ะลูก โครงการสุขภาพจิตในกลุ่มใบทอง โอปอจะอยู่ miss world ยาวๆอาจจะได้เรียนที่อังกฤษต่อ คือเรื่องการเรียนแม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคิดว่านะ หลังจากจบเนี่ยเขาน่าจะเอาไปเป็นพิธีกรเหมือนเมแกนยังเลย ไปเหมือนเมแกนยังอ่ะ เพราะว่าเมแกนยังตอนนี้เขามีน้อง เขาเพิ่งคลอดน้องไปแล้วก็ เขาไม่สามารถที่จะมาเป็นพิธีกรได้เพราะเขามีลูกนะลูกเขาอ่อนไง ฟ้องใครอีกคะ ต่อไปคง มิสเวิลด์เขาก็จะย้าย บ้านเขาหลักๆคืออังกฤษเขาจัดประกวดหลักๆคือที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า มีใครเป็นเจ้าภาพ เขาก็จะ ไปประเทศนั้น แต่ส่วนใหญ่พี่ป้าจูเขาจะใช้ศิลปินอังกฤษหมดเลยนะ ไม่ค่อยมีอเมริกัน แม่ไปนั่งดูมาหลายปีแล้วเขาจะใช้วงที่มาจากอังกฤษหมดเลย วงบลูอย่างเงี้ยเป็นวงอังกฤษ เขาจะใช้ศิลปินอังกฤษหมดเขาไม่ใช้ศิลปินอเมริกันนะแม่สังเกตมาหลายปีแล้ว พิธีกรก็จะเป็นพิธีกรฝั่งอังกฤษหมดเลยเป็นคนอังกฤษหมดเลย บอสวาน่าเคยได้ Miss World ไหมไม่เคยค่ะบอสวาน่าเคยได้แต่มิสยูนิเวิร์สค่ะ หนูเอาข่าวมาจากไหนเดอะซันว่าจะไปจัดที่บอตสวาน่า ปีนี้ยังไม่เห็นมีตัวแทนบอตสวาน่าเลย ศิลปินส่วนใหญ่เป็นศิลปินนักร้องอังกฤษหมดเลยแล้วเหมือนเราดูนี่เลยอ่ะ Britain Got Talent เลย ใช่สมัยนิโคลีนใช่เขาใช้ศิลปินอังกฤษหมดเลยนะเขาไม่ใช้ศิลปินชาติอื่นเลยนะ ใช่เอ็มปูเล่ไหมใช่ค่ะเอ็มปูเล่ควีลาโกเบ้ค่ะ1999ค่ะ แต่เขาเมื่อก่อนเขาเคยประกวดเวอร์ด้วยนะ1997แต่ไปเจอแทนธัญญาเข้าไปก็สู้ไม่ไหว อินเดียต่ออีกหนึ่งพี่แม่ก็ได้ข่าวว่าอินเดียต่ออีกหนึ่งปีนะแต่เปลี่ยนเมืองเนาะ แม่จำได้ว่าอินเดียต่ออีกหนึ่งปีนะ แม่จำได้ว่าอินเดียนะแม่จำไม่ได้ว่าอินเดียนะเขาต่ออีกหนึ่งปีนะ อินเดียมหาเศรษฐีเยอะเธอ มหาเศรษฐีเยอะในห้างเยอะ อินเดียใช่ไหมใช่มันไม่ บินไปแค่3 ชั่วโมงไหม3 ชั่วโมงเนี่ยเขาบอกบินไปแค่3 ชั่วโมงในอินเดียน่ะ เขาบินไปแค่3 ชั่วโมงอินเดีย เตลังคณา นะ
I wrote a song for you now that a lot of people have been asking for ever since I started doing the gospel show. They asked me why I didn't sing a song about
อินเดียนี่เขาบินกันแค่3 ชั่วโมงมั้ง
because they don't know. I wrote this song about 20 years ago about this woman down in Nashville.
ยังไม่รู้เลยลูกเพราะว่ามันก็เป็นโจทย์ยากไงลูกเข้าใจไหมอะว่าเราจะส่งใครไปปีหน้า
I didn't know it was going to make the news. I thought that redheaded woman on
3-4ไม่เกินนี้เนาะ
checked my wig off, I don't want to be with that with it.
แอนโทมาริยาไม่ได้แอนโทเนียอายุเกินแล้วมาริยาก็น่าจะเกินแล้วลูก
Guitar out of here.
มันต้อง speech มันต้อง speech ได้มันไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ Miss World มันต้อง speech ได้ด้วยไง มันต้องส่งที่เป็นนางงามสาย speech ไปไม่ใช่สาย performance ลูกเข้าใจไหมอ่ะ พักก่อนพักก่อน โครงการอะไรล่ะมีโครงการอะไร Head to Head จะคุยกับเขารู้เรื่องไหม เออ Head to Head Beauty with a Purpose ไปนั่งแล้วไปยืนไปนั่งงงอยู่ ไปนั่งในฟาร่าแล้วนั่งงงอยู่ไม่เอานะ ต้อง speech แบบผู้ดีด้วยถูกต้อง โอลิมปิกนางงามที่แท้ทรู Miss World ใช่ มันไม่ใช่ speech แบบ speech มั่วซั่วนะทุกคนเนี่ยน้องเขาบอกเนี่ยมันต้อง speech แบบผู้ดีใช่ เพราะคนที่ฟังเนี่ยนอกจากคนอินเดียแล้วมันก็จะมีคนทุกชาติด้วยที่นั่งฟังอ่ะ โครงการอะไรล่ะมีโครงการอะไรเราเห็นหน้าเขาแล้วเราไม่รู้เขามีโครงการอะไรเลยอ่ะอย่างโอปอเนี่ยเรายังรู้เลยว่าเขามีโครงการเข้าใจไหมเห็นหน้าปั๊บยังรู้ว่าโอปอ for her เข้าใจไหมอ่ะ เออ ป้าจูกลับแล้วคิดว่าน่าจะรีบกลับเพราะน้องชายไม่สบายลูกน้องชายป่วยหนัก คือ มันต้องมีโครงการที่แบบว่า มันก็ต้องดูอ่ะนางงาม import มันก็ต้อง มากันเยอะแหละปีหน้าน่ะสาว import อ่ะ แล้วก็เขาบอกว่าต้องบุคลิกดีภาพนักการทูตสาวเป็นนักการทูตก็ได้เป็นคุณหมอก็ได้เป็นเภสัชกรก็ได้คือตอนนี้มันต้องเลือกแบบลูกคุณหนูเลยอ่ะโอ้ ลูกคุณหนูอ่ะ นักการทูตคุณหมอนักศึกษาแพทย์ลูกคุณหนู หรือเป็นคนที่แบบว่าพูดแล้วสังคมเชื่อเธอเข้าใจไหมอ่ะ ไม่ใช่นางงามสาย performance ไม่ใช่นางงามเซ็กซี่นางงามถือสินค้ามันไม่ใช่ Miss World เข้าใจไหมอ่ะ มันต้องเป็นคนที่พูดแล้วมีพลังอ่ะไม่ใช่พูดแล้วแบบฟังผ่านๆไปก็แค่นั้น เคยเห็นวันนั้นที่ลูกคุณหนูไม่ใส่ชุดว่ายน้ำใช่ เธอไม่เห็นเขาไม่มีชุดว่ายน้ำ เขาไม่มีชุดว่ายน้ำ มันต้องมีโครงการ Head to Head พูดได้ขึ้น speech ได้สามารถเล่าเรื่องราวของโครงการตัวเองโดยไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องไปอ่านในมือถือไม่ต้องไปอ่านใน iPad เข้าใจไหมอ่ะสามารถพูดออกมาจากตัวเองได้เลยพูดออกมาจากใจเราได้เลยอ่ะ แล้วต้องภาษาอังกฤษอันดับหนึ่ง ภาษาอังกฤษต้องแบบ ภาษาอังกฤษต้องอันดับแบบ ต้องพูดออกมาจากภายในเลยอ่ะคือรู้อ่ะผู้หญิงคนนี้รู้เยอะอ่ะ มีสมองที่ซับซ้อนและสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาแบบเก่งอ่ะ ก็บอกแล้วโอปอมันยากหาแบบนี้มันยากมากนะโธมันไม่มีมาแบบนี้มันยากจริง แล้วก็ต้องเป็นคนที่นิ่งแล้วก็สวยประจักษ์โอ้ย ลูกเขาเป็นลูกบุญธรรมค่ะลูกบุญธรรม โซดาเริ่มทำโครงการเลย มันหายากเดี๋ยวมันก็ต้องมีแหละมันก็ต้องมีมาแหละ ถ้ามาแล้วมาหนูจะใส่ชุดว่ายน้ำอันนี้ก็ไม่เอาอ่ะ ถ้ามาแล้วหนูโอ้หนูเนี่ย หนูเดินเก่งไม่เอา หนูเดินเก่งอะไรเงี้ยไม่เอาอ่ะ มันมาเสร็จปั๊บต้องเขียนเลยว่า beauty with a purpose ของคุณคืออะไร head to head ของคุณคืออะไรหรือ talent ของคุณคืออะไร เธอจะไปหวังโมเดลอะ ยาก เนี่ยพี่แก่นมาแล้วนี่ไงพี่แก่นมาแล้ว พี่แก่นมาแล้วนี่ไง แก่นมาซะดึกเชียววันนี้ พี่เต๋าไม่ทำทุกโมงนางทำแต่ว่าทีมงานน่ะเดินสาย ต่างจังหวัด ทีมงานเขามีไม่กี่คนลูก เขามีประมาณ 4-5 คนแล้วก็เดินสายต่างจังหวัดแล้วงานเขาเยอะ ก็เพิ่งโทรคุยเขาบอกทำยังทำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอทีมงานว่างก่อน ไม่เห็นมีใครใช้ Miss World เขาไม่มีล่าม ภาษาอังกฤษต้องเก่ง ภาษาอังกฤษต้องเก่งไม่เขาไม่ใช้ล่าม ใช่ภาษาโปรไฟล์โครงการความสามารถถูกต้องค่ะลูก น้องเค้ก อุ้ยแก่นสวัสดีครับ น้องเค้กนี่ก็เป็นชายแท้ น้องเค้กเนี่ยเป็นชายแท้ เค้กก็เป็นชายแท้นะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำงานแล้วเค้กอ่ะ เขาเข้าฟิตเนส ใครจะมาขอ phone in ไม่ phone นะคะ พี่เค้กที่เคยอยู่ JKN ใช่ค่ะ ลีออนสกอต พัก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  เธอ ไอคนที่เธอมันพูดมามันไม่มีโครงการ ส่งไปทำอะไร เขาไม่ต้องการนางงามกากัน <laughs> เขาต้องการลูกคุณหนู เขาไม่ต้องการนางงามกากัน น้องลีออน ลีออน100ดอกไปเลยลูกดอกกุหลาบ100ไปเลย พี่แก่นแมว9ชีวิตแล้วเค้กแมวกี่ชีวิตคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงโอ้ยตาย หายากยังไม่เจอเพชรเม็ดงาม เออยังไม่เจอเพชรเม็ดงามเลยอ่ะ ไม่เคยค่ะ เจอนิโก้ว่าแจ่มแล้วเจอโอปอนี่แจ่มสุดไปอีกก็ใช่ไงมันหายากเธอ มันหายาก หรือว่าจะทำโครงการแบบพี่อุ๊บวิริยะ ช่วยน้องหมาน้องแมว ช่วยน้องหมาน้องแมว อุ๊บวิริยะได้ไหม สวัสดีค่ะคุณแม่เต๋าสวัสดีค่ะน้องนิก ช่วยน้องหมาน้องแมว เดี๋ยวนั่งคุยกันตั้งนานไม่เห็นมีใครให้ของกันเลยกูจะไปนอนแล้วกูง่วงนอนแล้วเนี่ย ไม่รู้ต้องมีโครงการใครจะส่งอะไรมาก็ต้องมีโครงการค่ะ ต้องมีโครงการชัดเจนค่ะ ต้องมีโครงการชัดเจน ถ้าเรามีโครงการเราไม่ต้องไปกลัวค่ะ ผมก็มีโครงการครับ เค้กมีโครงการอะไรคะ เลิศ เนี่ยนั่งคุยกันแล้วมีของรางวัลมีกระดุมกุหลาบกุหลาบอะไรให้บ้างสิ ไม่มีอะไรเลยจะไปนอนแล้วเนี่ย ลีออน100ไปเลยลูก100ไปเลย มิสเตอร์ต้องมาทำแม่ปุ้ยบอกเราต้องมาทำ Mister Global โครงการ เด็กยากไร้โครงการ ไปล่อซื้อที่อื่นนะคะไปล่อซื้อที่อื่นนะคะไปล่อซื้อที่อื่นนะคะที่นี่ไม่ต้องไปตอบนะคะ อยากให้พี่เต๋ากลับมาทำอ๋อค่ะ ไปล่อซื้อที่อื่นนะคะ ที่นี่เราไม่ได้คุยเรื่องเขานะคะเราคุยเรื่องโครงการค่ะไปล่อซื้อที่อื่นนะคะ มีคนล่อซื้อด้วยเหรอแม่มีเมื่อกี้ไง ชอบส่งคนมาล่อซื้อไง ป่วย เขาคุยเรื่องโครงการ Miss World มันก็ส่งคนมาล่อซื้อ เขาคุยกันเรื่องโครงการ Miss World ว่าใครใครน่าจะมาได้บ้างโครงการอะไร จะมาล่อซื้อไงมาล่อซื้อ ป่วย โครงการบำบัดทางจิต สำหรับหญิงวัยชราได้ไหม ไม่ตอบฉันไม่ตอบ ฉันไม่ตอบ ถ้ามาล่อทรงล่อซื้ออะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่ตอบไม่ต้องเลยพวกเธออย่าไปตอบด้วยนะ โครงการต้องให้การแต่การอายุเกิน งั้นก็ต้องเอา talent ไหมลองส่ง talent ไปไหนไหม ไปนอนได้ไปนอนแล้วนะครับพี่เต๋าคาดฟันดีค่ะลูก เขาคุยเรื่องโครงการเรื่อง Beauty with a Purpose เรื่องนู้นเรื่องนี้อีนี่มันต้องถามคนนั้นคือใครคนนี้คือใครอันนี้ล่อซื้อไปที่อื่นไปที่อื่นค่ะ โครงการล่อซื้อ ลด10 ตัวได้ไหมคะ ห้ามเกิน27มั้ง ยังไม่รู้เลยลูก ห้ามเกิน27
Some say girl that set you free. Wondered how you made it through. I wonder what was wrong with you. 'Cause how could you give to someone else I can't breathe? Sometimes the very
ห้องสีเขียว
is the one thing you can't see. There's a thing
ดีจ้าพี่เต๋า
in this world of crazy place. Just when I thought I can't have it, you go and save the best.
ว่าไงคะ คอล่าติดสัญญา คอล่าตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่เชียงใหม่ เขาต้องเรียนให้จบก่อนเขาติดสัญญา มิสไทยแลนด์เวิลด์จะมีคนไปสมัครไม่ถึง30คนอ๋อเธอ มาเยอะแต่เชื่อฉัน มาเยอะ เผลอจะเปิดเป็น77จังหวัดด้วย
Sometimes the sun goes down.
มิสไทยแลนด์เวิลด์มาเยอะแต่เชื่อฉัน
Just when I thought I can't have
มาเยอะ น่าจะเป็นจังหวัดแหละ77จังหวัด พวกเราซื้อเยอะใช่ คิดถึงนะครับคิดถึงอุดหนุนโฟมหนึ่งหลอดค่ะ คิดถึงพี่เต๋าอุดหนุนโฟมหนึ่งหลอดค่ะ ปักยังไม่ได้ปัก มันก็มี talent ไงลูกมันก็มี talent ก็ได้ talent ก็ได้ ลูกคุณหนูว่าที่เก่ง talent เยอะแยะไปโถ เล่นบัลลงบัลเล่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไป เขาบอกสะใจเรียกฟ้าเรียกฝนของแท้ talent ก็ได้เราอย่าไปคิดว่ามันจะต้องมีแต่โครงการอย่างเดียว talent ก็ได้กีฬาก็ได้
I see you next to never. How can we say forever?
เฮียไปนอนแล้วนะ คัดเป็นสี่ภาค ต้องเป็นนักกีฬาจริงๆนะเธอไม่เอาประเภท ไม่เอานักกีฬาปลอมนะต้องเป็นนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาจริงๆ นักกีฬาปลอมไม่เอานะ แค่นี้นะเธอไปนอนแล้วง่วงนอนแล้วลูกบ๊ายบาย